และวันนี้เราจะไปดูพิพิธภัณฑ์การทรมานกันค่ะ ตั้งอยู่ในเมือง Żywiec คุณจะพบอุปกรณ์การพันธนาการและการทรมานมากมาย เครื่องมือที่จะทำให้นักโทษได้รับการทรมาน ตายลงอย่างช้าๆ เครื่องมือทรมานมนุษย์เหล่านี้ ได้เคยผ่านการทรมานมนุษย์จริงๆมาแล้วในอดีต เป็นสิ่งที่ดูน่ากลัว โหดร้ายที่สุดอย่างหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ค่ะ หากใจไม่กล้าพอ อย่าดู สำหรับคนที่ใจถึงตามมาค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภาพในห้องทรมานค่ะ ห้องทรมานในยุคกลางจะไม่มีหน้าต่าง และมักสร้างไว้ในบริเวณใต้ดิน จะมีแสงสลัวๆ ซึ่งเกิดจากการจุดเทียนสักสองสามเล่ม และได้รับการออกแบบมาเพื่อกระตุ้นความสยองขวัญ ความน่ากลัว และความสิ้นหวัง โดยเฉพาะ สำหรับคลิปนี้ เราจะพาคุณไปดูอุปกรณ์ทรมานบางชิ้นที่ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ นี่คือเตียงแห่งความยุติธรรม หรือเตียงทรมานบดขยี้ร่างมนุษย์ และมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เตียงมาเดะ ซึ่งชื่อนี้เป็นชื่อที่ได้มาจากโจร ซึ่งมีนามสกุลว่ามาเดะ เพราะการกระทำอันชั่วร้ายของเขา ทำให้เขาต้องถูกลงโทษด้วยการนอนบนเตียงตะปู ซึ่งมีส่วนคล้ายคลึงกับเครื่องจักรอันทารุณโหดร้ายนี้ นี่คือหม้อต้มคนปลอมแปลงเงิน มันกำลังทำให้นึกถึงการทำอาหาร poland บนกองไฟในหม้อเหล็กหล่อขึ้นมาตอนนี้ทีเดียวเลยค่ะ สำหรับรองเท้าบูทสเปน ก็ได้ถูกนำมาใช้ที่ประเทศ poland เช่นเดียวกันค่ะ มันได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เกิดการบาดเจ็บที่บริเวณขาและเท้า บูทสเปนมีวัสดุตัวหุ้มปลอกเป็นเหล็ก สำหรับหุ้มที่ขาและเท้า การทรมานจะใช้ค้อนทุบที่ไม้หรือเหล็ก ระหว่างปอกและเนื้อหนังของเหยื่อ อุปกรณ์ที่คล้ายคลึงกันที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงเวลานั้นอีกอย่างก็คือ เครื่องบดหน้าแข้ง ซึ่งใช้ในการบีบน่องระหว่างแผ่นเหล็กโค้งสองแผ่นที่มีหนามแหลมคม ฟันคม และปุ่มจับ เพื่อทำให้กระดูกหน้าแข้งและกระดูกน่องแตกละเอียด ความกดดันจะเพิ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าเหยื่อจะสารภาพหรือหมดสติไป และนี่ก็คือเก้าอี้ทรมานมนุษย์ เก้าอี้เหล็ก หรือเก้าอี้สารภาพผิด เก้าอี้แห่งการทรมานนี้เป็นอุปกรณ์ที่น่ากลัวที่ใช้อยู่ในยุโรปตั้งแต่ยุคกลางไปจนถึงช่วงปลายศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย เก้าอี้ที่ใช้ในการทรมานมีด้วยกันหลายแบบ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือบริเวณที่วางแขน เบาะนั่ง พนักพิง ที่พักขา และที่พักเท้า จะปกคลุมไปด้วยหนามเดือยแหลม เพื่อล็อกเหยื่อไม่ให้เคลื่อนไหว ข้อมือของเหยื่อจะถูกมัดไว้กับเก้าอี้ หรือในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งก็คือจะเพิ่มความแน่นให้ยึดติดได้ดีขึ้น ระหว่างแขนกับหนามเดือยแหลม โดยการใช้แถบบาร์สองแท่งประกบและวางไว้บนที่วางแขน เพื่อดันแขนของเหยื่อให้หนามเดือยแหลมสามารถเสียบทะลุผ่านเนื้อหนังได้ดีมากยิ่งขึ้น การเลือกใช้เครื่องมือนี้ในการทรมานเหยื่อ นับว่าเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ที่ต้องการให้เหยื่อเกิดความกลัว จนต้องยอมรับสารภาพในที่สุด และในบางครั้งก็มีการบังคับให้เหยื่อดูนักโทษคนอื่นที่กำลังถูกทรมานด้วยเครื่องมือชนิดนี้ สำหรับระยะเวลาแห่งความตายที่จะเกิดขึ้นด้วยเครื่องทรมานชนิดนี้จะแตกต่างกันออกไป ในบางรายอาจใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง ในบางรายอาจใช้เวลาหนึ่งวัน หรืออาจจะมากกว่านั้น สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะจะไม่มีหนามเดือยแหลมแทงทะลุผ่านอวัยวะสำคัญใดๆ มันเป็นการทรมานที่ต้องการให้เหยื่อค่อยๆเสียเลือดและตายลงอย่างช้าๆเท่านั้น ขอให้สันติสุขจงดำรงอยู่กับสังคมของเรา และไม่มีใครต้องได้รับความเจ็บปวดและทุกขเวทนาจากเครื่องมือทรมานเหล่านี้อย่างถาวร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ